สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูยุภาพิลมอยู่นะคะ หรือว่าครูแจ็ค ครูสอนวิชาการงานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน เรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราควรจะรู้จักกันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยนะคะ เรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้าใช้สำหรับกวาดพื้นห้องทั่วไปนะคะ เช่นห้องนอนห้องเรียน เราไม่ควรนำไปกวาดพื้นที่เปียกน้ำนะคะ
แจ๋วกวาดพื้นแล้วก็ถูพื้นให้สะอาดด้วยอย่าให้มีผงนะจ๊ะ
ค่ะ
ดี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 
ชิ้นนี้เรียกว่าไม้กวาดขนไก่ค่ะ เรานิยมใช้ปัดฝุ่นบริเวณตามตู้โต๊ะชั้นวางหนังสือค่ะ
แจ๋วปัดฝุ่นที่ระเบียงด้วยจ้า
ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ เราจะใช้กวาดพื้นที่เปียกน้ำค่ะ หรือเราใช้กวาดบริเวณพื้นที่มีเศษใบไม้หญ้านะคะ ไม้กวาดหยากไย่ เราใช้กวาดหยากไย่บนเพดานสูงนะคะ หรือข้างฝาผนังที่มีความสูงนะคะ
แล้วปัดหยากไย่บนหลังคาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ไม้ถูพื้น เราใช้ถูพื้นทั่วๆไปนะคะ ได้ทั้งพื้นบ้าน พื้นห้องเรียน พื้นห้องนอนค่ะ
แจ๋วถูพื้นให้สะอาดนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
นั่นแหละทั่วๆเลย ใต้ชั้นนั้นด้วยจ้ะ ทำให้สะอาด
ถังน้ำเรามีไว้ใช้สำหรับใส่น้ำซักผ้าคีริ้วนะคะ เวลาที่เราต้องการจะใช้ยกไปในที่ต่างๆค่ะ ผ้าขี้ริ้วเรามีไว้ใช้สำหรับเช็ดบริเวณที่สกปรกนะคะ เช่นตามโต๊ะ ตู้ ชั้นวางหนังสือ หรือว่าใต้โต๊ะนะคะ
กาแฟหกช่วยเช็ดพื้นให้หน่อยจ้า ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ดีมากจ้า
ที่โกยผงเราใช้สำหรับโกยขยะ โกยฝุ่น โกยผงที่เรากวาดออกมานะคะ
แจ๋วกวาดพื้นให้สะอาดนะจ๊ะ กวาด
ได้ค่ะคุณนาย
กวาดฝุ่นให้หมดเลยจ้ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจวิธีการใช้อุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านที่ครูได้อธิบายไปในคลิปไหมคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน